วันนี้เอาต้น T-lex นะครับ เป็นแฝดสามหัวนะครับ มาโชว์นะครับ แฝดสามหัวนะครับ หายากมากนะครับ เลี้ยงมาก็เกือบจะปีหนึ่งได้นะครับ มันก็จะติดชมพูชมพูด้วยนะครับเนี่ย ให้หน่อก็ให้ดอกชมพูนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไม่แพงนะครับ หน่อละหกสิบบาทเองนะครับ นี่ครับ มันก็มีความยากลำบากเหมือนกันในการเด็ดหน่อนะครับ นะครับ ก็มีลูกค้าจองอยู่เรื่อยๆนะครับ ขายแค่หน่อละหกสิบนะครับ โคนนี้ชำง่าย ไม่ได้ชำครับ โคนนี้กราฟง่ายมาก โอกาสติดนี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ครับ โชว์ต้นแม่ครับ มีลูกค้าชอบถามต้นแม่หน้าตาเป็นยังไง ครับ ชมพูสวยมาก โอเคครับ เดี๋ยวดูขนาดความยาวนะครับ นี่ครับ ต้นแม่ครับ ถือว่ายาวนะเนี่ย เลี้ยงมาตั้งนาน ก็สนใจก็ทักมานะครับ โอเคครับ